ก็สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะฮะ ก็ช่างบอยจอมโวยวายวันนี้ก็จะโวยวายอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ก็คันหน้าใส่เรียบร้อยแล้วคันหน้าอุปกรณ์ accessory ทั้งหลายก็คืออุปกรณ์รายละเอียดนะครับ ใส่มาแล้วนะครับแล้วก็ดูเอาเลย กระปุกพวงมาลัย เต้ารับหัวเก๋งทุกอย่างใส่ accessory เรียบร้อยแล้วคือรายละเอียดทั้งหมดก็นี่กำลังไล่ไขสแลกอยู่ วันที่ 3 นะฮะ ก็สระแก้วไม่ได้ไปแล้วเจอกันทีหลังสงกรานต์แล้วกันนะครับผม เสร็จนี่ก็จะแยกย้าย บ้านใครบ้านมันใครจะนอนหรือใครจะนั่งก็แล้วแต่ผมไม่บังคับอยู่แล้วนะ ถ้าไม่อยากนอนก็นั่งถ้าไม่อยากนั่งก็ยืนไว้แค่นั้นเองไม่ต้องไปคิดเยอะชีวิตคิดเยอะทำไม ถ้าไม่นอนไม่อยากนอนก็นั่ง ก็ทางลมก็ใส่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดให้ครบหมดเลย แล้วก็วันนี้ก็จะเก็บสีนะครับเก็บสี พรุ่งนี้ก็เดี๋ยว หัวเครื่องเกียร์ขึ้นเป็นคันแน่นอนแล้วก็จำระบบลมก็น่าจะจบนะฮะน่าจะจบแต่คันนี้ก็ต้องมีใส่จานลงจานลากอะไรเงี้ย เราต้องมีใส่จานลากด้วย จานลากเขาให้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวผมก็มาไหนๆก็มาแล้วก็เดี๋ยวบริการ เปลี่ยนให้ นะครับ นี่ซื้อมาแล้ว ซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะฮะเปลี่ยนให้ก็ วันนี้เพิ่งวันที่ 3เองกลัวอะไรวัยรุ่นดู ใส่หมดเรียบร้อยนะครับใส่หมดเรียบร้อยก็ตาม step ตามสูตรนะครับสไตล์ช่างบอยปทุมธานีนะฮะหน้าไม่งอรอไม่นานเมียไม่ด่าแน่นอนนะครับ รับกระเด้งทั่วไทยนะฮะอยากกระเด้งก็สะกิดมานะครับถ้าไม่อยากกระเด้งก็ดูเฉยๆก็ได้ดูแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ เนี่ยดูเนี่ยทำให้ดูแล้วเนี่ยก็ดูไอ้ดีที่มีสาระอาจจะไปดูพวกหนังเอ็กหนังโป๊แล้วก็ ไปดู พอเราชาวบ้านเขาทำอะไรก็ไปแอบดูไปดูแล้วก็ไปนินทาเขาอันนั้นนะไม่ดี เนี่ยดูไอ้แบบเนี้ยดูที่มีสาระหน่อยนะก็ฝากไปด้วยไม่มีอะไรวันนี้โมโหอีกแล้วยิ่งโมโหยิ่งทำนะครับ ก็สระแก้วก็ไม่ได้ไปแล้วก็เสร็จนี่เดี๋ยวก็จะแยกย้าย กันนะครับแยกย้ายกันนะฮะ ต่างคนต่างมีธุระนะฮะมีธุระ ผมก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าก็เสร็จนี่ก็ แยกย้ายไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเปิดงานสงกรานต์เลย อาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ดูแล้ว ผมจะนั่งสมาธิเลย10 วันจะไม่ลุกไปไหนเลย
โคตรโพ
จริง จะไม่ทำคลิปให้ดูแล้ว นะก็ฝากแชร์กันด้วยคนละ1แชร์วันนี้วันที่ 3เจ้ากระซีฟูโซ่หัวไปเรียบร้อยมาแล้วขนไปเรียบร้อยมาแล้วของหัวเก่านะฮะ ก็กระซีฟูโซ่เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์700นะครับซีรีส์700ก็หัวอยู่นู่นแล้ว วันนี้ก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะมีใช้ไปกว่าครึ่งแล้ว ก็ตั้งเป้าไว้6 วันเดี๋ยวมารอดูว่าจะจบไหมนะครับ ก็ จะจบไหมจบเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรดูกันแล้ว ถ้าไม่มีอะไรดูก็ อย่าไปดูหนังเอ็กก็พอมันไม่ดี ไม่ดีนะครับ ก็เนี่ยหัวอยู่นี่หัวอยู่นี่นะฮะ หัวอยู่นี่ ทำคลิปให้ดูก็ดูกันบ้างนะฮะไม่ใช่ว่า ไปดูแต่ชาวบ้านเขาทำอะไรกันแล้วก็ไปนั่งนินทาไม่ดีนะครับไม่ดีอันนั้นไม่ดี ลูกคนนู้นเป็นอย่างงู้นลูกคนนี้เป็นอย่างนี้ลูกตัวเองดีหมด นะฮะฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับไม่ได้ว่าใครพูดให้ฟัง พูดให้ฟังเฉยๆนะฮะ ก็ จบจากนี้แล้วก็แยกย้ายผมก็ประกาศแล้ว หยุด นะฮะสระแก้วไม่ได้ไปแล้วนะครับก็หยุดนะฮะ เจอกันอีกทีเปิดงานสงกรานต์นะครับก็เจออีกทีเปิดงานสงกรานต์ก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม